จีจี้เริ่มฝึกยิงปืนได้แล้วนะ มะนาวส่วนเธอเนี่ยใช้ดาบนะ ส่วนอันอันเธอยิงปืนแม่นอยู่แล้วใช่ไหม จะลองดูไหมล่ะคะใจะเย็น วันนี้เนี่ยครูมีภารกิจให้พวกเธอ3คนทำภารกิจอะไรคะครู พวกหนูเนี่ยเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะ จริงค่ะ พวกหนูเนี่ยไม่ได้ตัวใหญ่ถึกบึกบึนเหมือนอันอันนะคะ อ้าวอีนี่ เน่อยู่ทะเลาะกันก่อน ฟังเหตุผลครูดีๆ ช่วงนี้พวกเธอได้ดูข่าวกันบ้างไหม ข่าวอะไรเหรอคะครู นี่พวกเธอรู้อะไรบ้างไหมเนี่ย ก็ผู้นำเราจะอยู่อีก2 ปีไง ไม่ได้ดูข่าวเหรอ เข้าใจหรือยังว่าฉันให้พวกเธอฝึกยิงปืนฝึกดาบไปเพื่ออะไร เข้าใจดีเลยค่ะครู ผู้นำนี่หมายถึงผอ.โรงเรียนเราเหรอคะ ก็ใช่ไง จะอยู่ไปเพื่ออะไรอะโรงเรียนเราย่ำอยู่กับที่มา8 ปีแล้วนะ นี่พวกเธอจะทนอีกถึง10 ปีเลยเหรอ จะเริ่มเลยไหมคะครู อันอันครูฝากด้วยนะ สอนจีจี้กับมะนาวด้วย อนาคตโรงเรียนเนี่ยอยู่ในมือเธอแล้วนะ หนูรู้นะคะว่าครูออนคิดจะทำอะไรอยู่อะอะไรของเธอ ครูกำลังหลอก3คนนั้นให้ลอบสังหารผอ.เพราะว่าครูเนี่ยต้องการเป็นผอ.คนใหม่ใช่ไหมคะ แล้วไงอะก็ผอ.เธอมันโง่นี่ คนโง่ก็สมควรลาออก แล้วให้คนเก่งๆมาทำหน้าที่แทนไม่ถูกต้องหรอ งั้นถ้าครูได้เป็นผอ.แล้วเนี่ย หนูต้องได้เป็นประธานนักเรียนนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยหลักฐานที่อยู่ในมือถือหนูก็จะถูกส่งไปที่ตำรวจ แล้วครูเนี่ยก็จะถูกจับเรื่องของเธอ ใครแคร์ เออเดี๋ยวมึงเจอกูแน่อีแก่